เรามาตำส้มตำกันดูนะคะ Khemjira ก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าอัดคลิป ไปตำไปใช้มือหนึ่งตำใช้มือหนึ่งอัดคลิป <laughs> เพราะว่ามันเป็นแท็บเล็ตเครื่องเบ้อเริ่มนะคะ มันก็เวลาถืออาจจะหนักมาก มันเป็นรุ่นเก่ารุ่นซื้อมา5 ปีแล้วเนาะแท็บเล็ตเครื่องเนี่ย ก็นี่คือส้มตำของ Khemjira มีพริกเม็ดเดียวนะคะ ใส่พริกเม็ดเดียว เรามาดูมันจะอร่อยไหมเนี่ย ไม่อร่อย อร่อยก็กิน ยังไงมันก็อร่อยค่ะ ถ้าเกิดเราใส่ผงชูรส <laughs> ชิมเลยนะคะ ชิมละ อร่อย เพราะว่ามันหอมมะนาวค่ะ มะนาวลูกใหญ่ น้ำก็เยอะ คือมันกลิ่นมันจะหอมมะนาว เปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง อร่อย เปรี้ยวนิดนึง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตัก ก็อัดคลิปมือเดียวเพื่อนๆขออภัย คือไม่รู้จะอัดคลิปอะไรไง ก็เลยพอตำส้มตำก็อัดคลิปให้เพื่อนดู ให้เห็นว่า มีมะละกออยู่บ้าน ทีนี้ถ้าเราเกิดหิวข้าวกระทันหันเนี่ย เราจะทำแบบไหน นี่แหละค่ะ แล้วก็มีไข่เราก็เจียวไข่อย่างเงี้ยค่ะ มีไข่เราก็เจียวไข่ใช่ไหม นี่ ไข่เจียวกับส้มตำก็เป็นอาหาร ทั่วๆไป ที่กินได้ง่ายๆ ในชีวิตประจำวันเนาะ โดยเฉพาะอยู่บ้านใช่ไหมคะ นี่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ มะนาวหอมมาก นี่ค่ะ สมัยเป็นเด็กเนาะ เรียนอยู่ประมาณป.3 ป.4 เพื่อนๆ สมัยก่อนน่ะ มันจะเรียนกับอีกหมู่บ้านนึงเนาะ แล้วทีนี้ เวลาสอบไล่อ่ะ สอบจะขึ้นชั้นน่ะ มันจะมีโรงเรียนอื่นมาสอบกับเราด้วยนะ ก็แปลกอยู่ป.3 ป.4 แหละป.1 ป.2 ป.3 ป.4 อ่ะ มันจะมีโรงเรียนอื่นมาสอบที่โรงเรียนเรา เราก็แปลกใจ ทีนี้มันก็จะมีแม่ค้าขายส้มตำมาขายเนาะ เวลาสอบน่ะ จะมีแม่ค้ามาขายส้มตำใช่ไหม เนี่ยเขาจะให้เราประมาณนี้แหละ แล้วหน้าตาส้มตำก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะคะ จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วกินอร่อยมาก ป.3 ป.4 กินกับข้าวเหนียวนะคะ นี่ ตำเสร็จเรียบร้อยนะคะ คืออร่อยจริงๆนะคะ ไม่ได้พูดเล่น มันแบบหอม เนาะหอมมะนาว เปรี้ยวนิดนึง อร่อย ทานส้มตำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็จะเจียวไข่นะคะ จะเจียวไข่ ทานด้วยก็ยิ่งจะอร่อย ทานง่ายๆ วันนี้ก็ไม่ออกไปไหน ก็กินส้มตำ กับไข่เจียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ก็ คงจะมีความสุขกัน แล้วก็หรือ ให้ใช้ชีวิตอย่าง ช่วงนี้นะคะ คือทานอะไรได้ก็ทานไปก่อนนะคะ เพราะว่ายุคโควิดเนาะอะไรประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะ ก็ขออวยพรขอให้ทุกคนนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนกับ Khemjira ก็ บอกกับตัวเองว่าขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขออวยพรให้คนมีความสุขมากๆนะคะ